อุ้ย
ว้าวปลาไหล
ฮะ
ปลาไหลปลาไหล
โอ้
ปลาไหล
โอ้โหนี่ครับ ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่โอ้โห เริ่มได้เจอปลาไหลบ้างแล้ว โอ้ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เรามาเหมาสูบร่องน้ำในราคาสามร้อยบาทนะครับก็คือ ร่องน้ำนี้นะครับซึ่งมันก็จะลากยาวมาตั้งแต่ที่นู่นจนถึงที่นู่นเลยนะครับ แล้วมันก็อยู่ติดกับบ่อปลาสองบ่อนี้ด้วยนะครับซึ่งสองบ่อนี้ก็คือบ่อที่เราได้ปลาช่อนตัวใหญ่ๆไซส์เกือบสองโลนั่นแหละครับก็คือสองบ่อนี้เลยนะครับ ฉะนั้นก็เลยคิดว่าร่องน้ำที่อยู่ติดกันเนี่ยน่าจะพอมีลุ้นอยู่บ้างครับ ก็ต้องมาติดตามกันแหละครับว่าสามร้อยบาทร่องน้ำตรงนี้เราจะได้ปลากลับไปเยอะไหมเดี๋ยวมาติดตามกันครับ เสือ ตอนนี้น้ำแห้งแล้วนะครับ นี่ครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้มันหนีขึ้นมาครับ นี่ครับโอ้โหตัวใหญ่ๆไซส์ครึ่งโลเลยครับ
โอ้
นี่ครับโอ้โหสวยๆเลยครับครึ่งโล โอ้เปิดตัวแรกมาสวยเลยครับ โอเค เรายังไม่เจอเพิ่มนะครับยังได้ตัวเดียวอยู่เมื่อกี้เจอปลาไหลตัวหนึ่งแต่ว่าตัวเล็กเกินนะครับ เราปล่อยมันไปมันจะได้โตครับ
ปลาไหลปลาไหลปลาไหล
ฮะฮะ
ปลาไหลเออนี่ได้อยู่ ใหญ่กว่าเมื่อกี้อยู่
ไซส์นี้ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ใหญ่มากแต่ก็โอเค
อ่า โอเคครับ
โอ้ปลาช่อนครับปลา
ฮะ
โอ้
ไหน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  มาดูหน่อยครับมาดูหน่อย
โอ้
โอ้ สวยอยู่นะเนี่ย โอเคโอเค โอเคเลยตัวนี้โอ้ตกตกตก
โอ้
โอ้หนีไปซะแล้ว ไม่เป็นไรยังอยู่เนี่ยแหละ ไม่ได้ไปไหน นี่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 ตรงนั้นไม่ใช่เหรอไปสิครับ
ยกยก
นั่นไงตัวเมื่อกี้
อืม
มาละมาละว่ายไปละโอ้ นู่นไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
ชอบดูชอบถอยดังเลย
อยู่เนี่ยแหละปลาช่อนเมื่อกี้
อืม
ไม่รอดละดูอีกทีสิ ตัวนี้ไซส์สวยอยู่ครับ นี่โอเค
โอ้
โอ้ปลาขาวตัวนี้ตัวใหญ่
สวยอยู่
นี่ครับ
นี่
นี่โชว์หน่อยนี่ครับตัวใหญ่เด้อ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้ โอ้ อืม
ปูไม่เอา เอาแต่ปลาขาว นู่นไงนู่นไง เนี่ยเนี่ยอยู่ตรงกลางอ่ะ ปลาปลาดุกหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
มันไม่โผล่ออกมาเหมือนปลาขาวอ่ะ
ใช่ นี่
นั่นไงนี่ ปลาดุกหรือเปล่าปลาดุกตัวเล็กหรือเปล่า
อืม
อะไร
ปลาดุกตัวเล็ก
ว่าละ เอาไปปิ้งกินครับอร่อยอร่อย มาเริ่มช่วงบ่ายกันต่อเลยครับ เมื่อเช้าเราได้ไม่ค่อยเยอะนะครับเป็นปลาช่อน สามสี่ ตัวเอง แต่ว่าช่วงบ่ายไม่แน่ครับ นี่อีกสักปีหนึ่งอีกสักปีหนึ่งนี่โตพอแบบอันนี้ละ
เท่ากันเลย
โตพอให้ขายได้ละ
โอ้โห นี่น่า
โอ้นี่ ปลาดุกน้อยปลาดุกน้อย ปลาดุกครับปลาดุกตัวนี้น่าจะน่าจะเล็กเกินไปเราจะเอาไปปล่อยครับ
ยะอย่างใหญ่
อะไร ปลาเหรอ เหมือนตักปลาเข้าไปอ่ะ
นั่นไง
โอ้ปลาดุก เอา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  ปลาดุกอีกแล้วครับนี่ นั่นนั่นนั่น ปลาอะไรไม่รู้
ปลาดุก
ปลาดุกน้อยปลาดุกน้อย เอาไปปล่อยครับไซส์นี้
ปลาดุกครับปลาดุก
อ๋อได้ปลาดุกมาอีกตัวแล้วครับ
โอ้
ปลาช่อนหรือเปล่า
อะไรวะ
เมื่อกี้เห็นเหมือนมีปลาช่อนตัวหนึ่งขึ้นมาหลบอยู่บนเนี้ย
ปลาช่อน
หืม
ปลาช่อน
โอ้ พี่ชายได้ปลาช่อนแล้วครับแต่ว่าออกมาไม่ได้ต้องส่งให้หลานชาย โอ้สายงามครับสายงาม นะเดี๋ยวมาดูกันชัดๆครับ นี่ครับโอ้ไซส์สวยๆเลยตัวเหลืองๆโอเค นี่ครับปลาดุกกำลังขึ้นมา กำลังขึ้นมาให้เราจับ นี่สองตัว
อยากไปอ่ะ
ได้มาแล้วครับหนึ่งตัว ยังเหลืออีกตัวหนึ่ง นี่ครับได้มาอีกตัวแล้ว ฮะ โอ้เจอปลาช่อนเข้าให้แล้ว เดี๋ยวมาดูกันครับ ว้าวไซส์สวยๆครับ เจอปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน โอ้ นี่ครับปลาช่อนอีกตัวหนึ่ง
โอ้ติอะไร
อะไรอ่ะ
ปลาไหล
ไหนไปไหนแล้ว
อยู่ในมือ
โอ้ได้มาแล้วนี่โอ้นี่ครับ โอ้โหวันนี้แทบไม่ได้เจอปลาไหลเลย สวยครับตัวนี้ไซส์สวย
ถ้านวดดีๆนะ
เกือบจะเป็นไซส์ใหญ่แล้วครับ
ถ้านวดดีๆน่าจะมีนะ
ใช่ใช่ ถ้าหากันดีๆน่าจะได้เจออยู่
ปลาหมอน้อย ว้าวปลาไหล
ฮะ
ปลาไหลปลาไหล
โอ้
ปลาไหล
โอ้โหนี่ครับ ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่โอ้โห เริ่มได้เจอปลาไหลบ้างแล้ว โอ้ ตีลองหาหน่อยเผื่อเจอปลาไหล โอ้
เออ อยู่นั่นก็ดูไปไหน
เฮ้ยปลาช่อน
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
นี่ไง
โอ้
นี่ไง
สายสวยอยู่
นี่
นี่ครับปลาช่อนไซส์สวยๆ โอ้ ได้มาอีกตัวแล้ว
พ่อใส่ให้
ถ้าหาดีๆน่าจะมีอีกครับ
แล้วลูกก็เทยัง โอ้ปลาไหล
โอ้
ตัวเล็กตัวเล็ก
เล็กไปนิดนึง ถ้าโตกว่านี้อีกหน่อยนี่จับได้อยู่
โยนเข้ามานี่เลยพี่เลย
โอ้ปลานิน
โอ้ เอา
โอ้ปลานินมันอยู่นี่ได้ไง
ปลานิลมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย หลงหมู่ครับหลงหมู่
ใส่นี่ได้ไหม
โอ้ปลานิลหลงหมู่เฉย เอาต้องต้องแยกใส่อีกที่หนึ่งครับ
เราไปใส่ถุงมัน
ปลานิลต้องแยกใส่อีกที่หนึ่งครับ ปลานิลหลงหมู่มา
หมอ
ปลาหมอตัวน้อย
หัวเนาะ
ไซส์นี้เอาไปปล่อยครับ เอาไปปล่อยในบ่อ อืม แล้วก็นี่ตัวมั้ง
โอ้ปลาซ่อนเล็ก
โอ้นี่ครับ ไซส์นี้เอาไปกินได้อยู่ ไม่ต้องปล่อยก็ได้ไซส์นี้
โอ้ปลาไหล
ฮะ
ปลาไหลปลาไหล ปลาไหล
พี่ชายเจอปลาไหลครับเดี๋ยวไปดูกัน
ไหน
โอ้ ไซส์สวยอีกแล้วครับ เนี่ยปลาไหลปลาไหล โอ้ ผมนึกว่าจะไม่เจอแล้วก็เลยไปดักรออยู่ข้างหน้านะครับ เพื่อไปรอถ่าย มาเจอตรงนี้ซะงั้น
โอ้โหก็สวัสดี
อ้าวตรงนี้มีปลาช่อนน้อย นี่ผมจับเลย
ถ้าจับได้ก็
เนื้อตัวใหญ่จริง
นี่ครับเจอปลานิลตัวใหญ่
ๆนี่เหรอ
ใช่
โอ้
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 ตัวใหญ่นะเนี่ยไหนดูหน่อยโอ้นี่ครับโอ้โหตัวดำๆเลยไซส์สวยมาก โอ้สวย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 
โอ้โหในยาวจัง
เอ้า เอาใส่ที่นู่นเหรอ
เดี๋ยวไปแยก
อืม สองตัวแล้วปลานิลสองตัวแล้ววันนี้
บ้าบอลทำให้รู้ตัว
พอให้เราได้ทำกินครับ อาจจะไม่พอขายแต่ว่าพอกินอยู่
ไอ้น้อยไอ้น้อย
อะไรอ่ะ เอ๊ะไม่เป็นไรเราไปปล่อยมันจะได้โต
ปลาหมอน้อย
ที่ตรงนั้นมีรูอ่ะ หลังจากที่จับตรงนี้หาตรงนี้กันหมดแล้วเราจะกลับกันแล้วนะครับ เราหากันจนทั่วเท่าที่จะหาได้แล้วนะครับไม่เจอปลาแล้วนะครับ เสือ มาเลย เสือกินเลยเต็มที่เลย
อ้าวอ้วนดูมะเขือเทศ ก็เลยจืดๆไงไม่รู้
อีกาอ้วนๆอยู่ว่าอยู่ในตู้แล้ว